ในโลกของเรือนจำคำว่าใบสั่งไม่ได้หมายถึงกระดาษหรือคำสั่งจากใคร แต่มันคือข้าวต้มผสมใบมีดบดที่ใครกินเข้าไปมีแต่ตุยสถานเดียว เพราะเศษใบมีดจิ๋วจะบาดภายในจนสำรอกออกมา ทั้งเลือดทั้งน้ำตา และเรื่องราวนี้เริ่มจากคนที่ยอมกินข้าวใบสั่งเพื่อช่วยคนอื่น นั่นคือฟลุก ฟลุกเป็นสาวสองที่ดวงซวยสุดขีด วันหนึ่ง เธอกำลังนอนกอดกับแฟนชื่อตั้มดีๆ ก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา แล้วตั้มก็อ้างว่าจะออกไปซื้อของ แต่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ตำรวจก็บุกเข้ามาค้นห้อง และพบยาเสพติดในห้องของฟลุก ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ของเธอ มันของตั้ม และตั้มก็หนีไปตั้งแต่รู้ว่าตำรวจกำลังจะขึ้นมา ฟลุกต้องติดคุกทั้งที่ไม่ได้ทำผิด และเมื่อเข้าสู่เรือนจำ เธอก็พบกับความโหดร้ายทันที คืนนั้นเพื่อนใหม่ชื่อเผือกโดนซ้อมเละ ส่วนฟลุกได้รับข้อเสนอจากพ่อบ้านประจำห้องว่า ถ้ายอมเป็นเมียจะไม่โดนรุม ฟลุกไม่มีทางเลือก เธอต้องยอมท่ามกลางสายตาผู้ต้องขังทั้งห้อง จากนั้นเธอกลายเป็นของเล่นของพ่อบ้าน ต้องรับใช้ทุกอย่าง แม้กระทั่งถูกบังคับให้ทำร้ายเผือก เพื่อนคนเดียวที่พอจะพึ่งพาได้ ซึ่งทำให้เผือกหมดความอดทนและระเบิดใส่พ่อบ้านของตัวเอง จนโดนเล่นหนัก แต่โชคยังเข้าข้างเมื่อพ่อบ้านฝั่งธน เห็นว่าเผือกมีของเลยช่วยดึงเผือกไปอยู่บ้านฝั่งธนที่ปลอดภัยกว่า แต่ฟลุกไม่โชคดีแบบนั้น หลังจากเผือกย้ายบ้าน ฟลุกต้องอยู่กับพ่อบ้านเดิม และนรกของจริงก็เริ่มขึ้น เธอโดนกระทำซ้ำๆ โดนเวียนเทียนจากทั้งห้อง โดนกดขี่ทั้งร่างกายและจิตใจ ทั้งที่ความผิดทั้งหมดไม่เคยเป็นของเธอเลย ถึงอย่างนั้น ในใจฟลุกยังคงรักและรอตั้มผู้ชายที่หักหลังเธออยู่เสมอ มีฉากหนึ่งที่เธอเขียนจดหมายพับเป็นเรือลอยน้ำ แม้ไม่รู้จะส่งหาใคร แต่ก็ยังทำ เพราะเธอยังรักเขา จนวันหนึ่งพ่อบ้านรู้ว่าเผือกเป็นคนของฝั่งธน มันเลยวางแผนจะจัดการด้วยใบสั่ง เขาต้มผสมใบมีดบดที่เตรียมไว้ให้เผือกกิน ฟลุกรู้เรื่องนี้ และถึงแม้จะไม่มีทางบอกเผือกได้ตรงๆ แต่เธอก็เลือกที่จะกินมันแทน ฟลุกเสียชีวิตเพราะข้าวใบสั่ง เพื่อปกป้องเพื่อนคนเดียวที่เคยอยู่เคียงข้างเธอ แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะเผือกยังต้องอยู่ต่อ และต่อสู้กับอยุติธรรมในเรือนจำแบบไม่มีวันรู้จบ ถ้าใครดูแล้วคิดยังไงกับฟลุกบ้างครับ เม้นต์มาได้เลยนะครับ